ท่านผู้ชมครับมาถึงช่วงนี้ก็จะเป็นคิวของซูเปอร์สตาร์หนุ่มสุดหล่อขั้นเทพนะครับคุณโดมปกรณ์ลำมาคู่กับพี่ชายสุดเท่ของเขาคุณโหน่งวงธนงชัยนรงค์สิงห์ครับทั้งคู่มีความสนใจในเรื่องของการศึกษาครับแต่การศึกษาในความหมายของพวกเขาจะเป็นอย่างไรไปชมกันได้เลยครับ
พร้อมมากครับตอนนี้แล้วก็รู้สึกดีใจตื่นเต้นด้วยนะครับที่เรื่องที่เราได้ไปทำกันนะครับก็จะได้เผยแพร่ไปสู่สายตาทุกๆคนแล้วนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยของพวกเราไม่ต้องพูดอะไรมากดีกว่าครับเพราะของพวกเราเนี่ยมันชัวร์อยู่แล้วฮะเราไปดูของจริงกันเลยดีกว่า
มีไอเดียอย่างใหม่โดม
แล้วครับยังไงดีพี่
นะฮะแต่ไม่ทิ้งคอนเซปต์เราเหมือนเดิมนะก็คือเราอยากให้คนอ่านหนังสือมากขึ้น
เหรอฮะ อืมเห็นด้วยนะพี่นะ
ใช่ไหม ฮะ
คนไทยนี่อ่านหนังสือน้อย top top ของโลกเลยนะ
เคยได้ยินป่ะปีละแปดบรรทัด
ผมฟังแล้วสะดุ้งเลยพี่นะ
ฟังฟังแล้วสะดุ้งฟังแล้วน่าน่าสลดใจด้วยถ้าอยากให้คนไทยอ่านหนังสือมากขึ้นนะโดม คุณต้องทำให้การอ่านหนังสือมันเป็นเรื่องง่ายเดินไปไหนก็เจอหนังสือเออนึกออกว่า
อืม อืมเห็นด้วยครับพี่
เราก็เลยเกิดไอเดียว่าเรามาทำ
ไงครับพี่
ห้องสมุดฟุตปาดกันดีกว่า
โหชื่อเท่อะ
นะฮะ Street Library มีสเก็ตมาให้ดูสวน
คือผมมองว่าโอเคมันอาจจะกระตุ้นการอ่านได้บ้างแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์
เราทำตู้พวกเนี้ยไปตั้งไว้เชื่อว่าไม่มากก็น้อยอ่ะคนจะมาหยิบจับอ่าน
อ้าวพี่
นะ
ผมชอบเลยครับ
นี่เคยทำก่อสร้างอะไรมาบ้างไหมเนี่ยฮะ
โอ้โหน้อยมากพี่
ดูหน้าก็รู้แล้ว ไม่น่าจะ
<laughs> แต่วันนี้จะทำครับ
นะ
ก็เดี๋ยวผมเกณฑ์น้องๆที่บริษัทมาช่วยครับพี่
อ๋อบริษัทไอคอนิกเหรอ
ไอคอนิกครับพี่
ที่เป็นบริษัททำเพลงคุณภาพมากเลยนะฮะ
ใช่ครับ โอ้โหขอบคุณครับพี่
แสงของหัวใจ
นี
เพลง่ล่าสุดดีมากเพราะมากเลย
<laughs> โอ้โห
เนี่ยย่านขายไม้
อ๋อ มันอยู่ตรงนี้นี่เองตรงนี้เลยนะพี่เนาะ
ถึงแล้วตรงนี้เป็น แหล่งขายไม้
เนี่ยไม้แผ่นแบบนี้นะพี่
นี่ต้องต้องไม้แบบว่าใหญ่ๆอ๋อ
ครับใช่หน้ากว้างอย่างเงี้ยนะพี่นะ ไม้ละร้อยใช่ไหมครับ เท่าไหร่ครับ
อะ ห้าร้อยใช่เหรอครับ
คืออย่างงี้ครับพี่เรากำลังจะซื้อไม้ไปทำห้องสมุดเคลื่อนที่ให้เด็ก ถือว่าช่วย
อันเนี้ยก็ง่ายดีนะ
เด็กด้วยกัน
มันปรับได้นะแบบว่า
ลดนิดนึงได้ไหมครับตะปูอะไรยังไม่ได้เลยเนี่ยเหลือ
ใช่อุปกรณ์ต้องไปซื้ออุปกรณ์อีก งั้นเอาสี่ใบสี่ใบพันห้า
โอ้ ขอบคุณมากครับพี่
ครับ ลดให้ห้าร้อย
สุดยอดอ่ะ เริ่มร้อนครับตอนนี้
ก็ตอนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ
เรียบร้อยครับพี่
ยกขึ้นรถไปเรียบร้อย
ครับ
เดี๋ยวจะไปไหนกันเนี่ย
ผมว่าเราไปข้าวสารก่อนดีกว่าพี่
เข้าสารก่อนแล้วก็จะไปวาง ท่ามกลางถนนที่ผู้คนพลุกพล่านอยู่
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาว่าจะเป็นไง
ว่าจะเป็นไงกันบ้าง
นะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
โอ้โหมันเบรกไม่อยู่
เออเบรกมันจมเบรกมันลึก
เบรกมันจมมากโอ้โห
โอ้โห
มาพี่ผมเอง เออหลายคนอาจสงสัยนะครับว่ากำลังทำอะไรกันอยู่นะครับนี่คือ Street Library นะครับคุณมีหนังสือหนึ่งเล่มนะครับคุณหยิบตรงนี้กลับไปได้หนึ่งเล่มเช่นกันครับผม Give one get one นะครับแลกกันได้เลยครับ
หยิบไปได้เลยครับ คุ้มดีนะฮะเอาเล่มเท่านี้มาแล้วก็ได้เล่มตรงนี้เลย
อยู่ที่ใจครับอยู่ที่ใจอยู่ที่ใจอยู่
อยู่ที่ใจ วันนี้จุดแรกของเราโดมที่ถนนข้าวสาร
ครับพี่ ครับที่ต่อไปที่ไหนดีครับพี่หน่ง
คิดว่าจะไปที่ท่าพระจันทร์
ธรรมจันทร์เลยนะพี่นะธรรมศาสตร์เลยนะฮะ
ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ใช่ครับ
โอเค
โอเค
พี่มี น้องๆแฟนคลับ
แล้ว
ตามจากทวิตเตอร์มาเขาบอกว่าเขารออยู่สองชั่วโมงแล้วครับ
โอ้โหฝนก็ตกด้วย
อ๋อนั่นไงฮะ นั่นน่ะดิฮะ
น่ารักมาก
บอกเอาหนังสือมาบริจาคให้โอ้โห
รออยู่สองชั่วโมง โอ้โหขอบคุณมาก น่ารักมากๆ
น้องโซเฟียครับเป็นแฟนคลับมาประมาณ
แฟนคลับพี่โดมนะครับ
ประมาณสิบกว่าปีแล้ว
โอ้ขอบคุณมากเลย
เนี่ยมือไม้อ่อนเลยดูนะครับรอนาน
น่ารักมาก โหนี่บางบางเล่มผมยังอยากได้กลับไปอ่านที่บ้านเลยอ่ะคืนนี้ขอกลับไปอ่านที่บ้านแล้วกัน ดีไหมพรุ่งนี้ค่อยมาคืน
ได้ครับ แล้วเราต้องเอาเล่มหนึ่งมาแลกไว้ด้วยป่ะพี่ใช่ไหมครับต้องตามกฎเนาะ
ใช่ครับควรจะเป็นอย่างนั้น ควรจะเป็นอย่างนั้น
ผมคิดว่า ภารกิจของเราอาจจะต้อง
เดี๋ยวค่อยลอง
น่าจะต้องจบแล้วล่ะเพราะพรุ่งนี้เราคงต้องเริ่มวันใหม่กันตั้งแต่ ประมาณแปดโมงอะฮะ สิ่งที่เราเห็นกันอยู่ข้างหลังนะครับก็คือแรงกายแรงใจ ของทั้งผมและพี่โหน่ง
แล้วก็ทีมงานของ Iconic Record ช่วยกันทำ
แล้วก็ทีมงาน ครับ
ก็คือเป็นห้องสมุดฟุตบาทหรือว่า
ครับ
Street Library ของเรา
ใช่ครับเพื่ออยากจะกระตุ้นการอ่าน ซึ่งพวกเราเชื่อว่าจริงๆคนไทยรักการอ่านนะครับ
ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าห้องสมุดเนี่ยมันยังน้อยเกินไป
ใช่
นะครับเราก็เลยอยากจะทำให้ทุกๆคนเนี่ยเข้าถึงห้องสมุดง่าย
ก็เลยทำชั้นหนังสือขึ้นมานะฮะซึ่งจะตะเวนไปติดตั้งในที่ชุมชนหลายๆที่นะโดมนะฮะ
ๆครับ ใช่ครับ จริงๆใครอยากจะบริจาคบริจาคเลยแต่ถ้าเกิดใครอยากจะเอากลับไปด้วยเนี่ยก็ เอามาหนึ่ง ได้กลับหนึ่งนะครับ
ได้หนังสือมาเพียบเลยวันนี้เดี๋ยวนี่น้องๆช่วยถือมาอีกโอ้โห
เพียบเลยพี่ข้างหลังเลยโอ้โห เต็มเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ Digital Gateway ครับที่นี่มันโอเคว่าว่ามันเป็นแหล่งที่พลุกพล่านมาก
ครับ ครับ มันเหมือนมันเป็นจุด center
ใช่เลยของสยามมีนักเรียนนักศึกษาคนทำงาน
ของสยาม ทะลุไปฝั่งพารากอนก็ได้
ใช่ครับงั้นเอาหนังสือขึ้นชั้นเลยดีกว่า
อย่างนั้นเราเอาหนังสืออ่ะวางกันก่อนเลยฮะพวกเรา
โอเค
โอเคครับ
เดี๋ยวเรามีอีกที่หนึ่งที่สำคัญมากเลยเป็นที่ที่คนพลุกพล่านมากหัวลำโพง
หัวลำโพง
เดี๋ยวเรามูฟไปเลยดีไหม
ดีครับพี่ผมว่าลุยเลยดีกว่า
จะได้ไม่สายไป โอเคเอาพี่
โอเคพวกเราไปเดี๋ยวเราไปลุยต่อหัวลำโพง
ตรงเสานี่เลยบางทีรอรอรถไฟอยู่ไม่มีอะไรทำ
ถูกต้อง
อ่านหนังสือดีกว่าใช่นี่
ใช่เลยพี่ มันเป็นที่ที่เหมาะกับการอ่านอ่านหนังสือฆ่าเวลา
ถูกต้องเลยครับถ้าทุกสถานีรถไฟมีตู้หนังสือแบบเรานะ เยี่ยมเลยผมว่าเยี่ยมเลยว่าไหม
โอ้โห ทุกชานชาลานะพี่นะ
ใช่ครับ
ถูกต้องเลย
ใช่เดี๋ยวมีอีกที่หนึ่งนะครับ
ถูกต้องครับ
ใช่อีกที่หนึ่งต้องไป
ที่นี่ที่ผมอยากเจอมากเลย
ทำไมครับโดม
ภารกิจของพี่โหน่งกับพี่โดมนะคะ มันเอ่อเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ให้ใครหลาย ๆ คนที่อื่นที่ไม่ใช่แค่ในกรุงเทพอะค่ะ ได้ทำตู้หนังสือจริง ๆ เคลื่อนที่จริง ๆ แบบจังหวัดอื่นด้วยอะค่ะ
มาเชียร์พี่โดมค่ะ โดมปกรณ์ลัมค่ะ ขนาดเป็นซูเปอร์สตาร์เนาะค่ะเขาก็ยังทำได้ เราก็อยากกลับไปทำแบบนี้บ้างอะค่ะ
ผมว่าดีนะครับ ดีกว่าให้วัยรุ่นนั่งกดโทรศัพท์กัน อ่านหนังสือดีกว่าครับผม
เป็นนั้นว่าคุณโหน่งติดภารกิจ
ใช่ครับ
นะครับไม่สามารถมาร่วมงานวันนี้ได้เพราะรับงานอีเวนท์ที่อื่นเขาให้ตังค์เยอะกว่า กี่ที่นะที่เราทำ
เอ่อเราไปกันทั้งหมดหกที่ครับผม
หกที่ตั้งอยู่ที่ละ
ใช่ อ่าที่ละหนึ่งหนึ่งตู้ครับผมรู้สึกมีความสุขนะครับพี่จริงๆเนี่ยเด็กๆเนี่ยต้องยอมรับว่าเราก็ดื้อ
ครับ ครับ
เออไม่ไม่ชอบตั้งใจเรียนเท่าไหร่
ครับ
พอโตขึ้นมาเนี่ยเราเริ่มเห็นความสำคัญของการเรียนนะก็รู้สึกว่าแหมถ้ามีโอกาสย้อนไปได้เนี่ยอยากจะไปตั้งใจเรียนจังเลย
อืม
โครงการนี้ใครจะเอาไปทำ เรียนแบบทำตาม ยินดีเลยนะฮะเราไม่สงวนลิขสิทธิ์
โดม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 
ครับพี่
เอาไปด้วย
พี่ช่วยผมนะ
มันมันไม่มีผลต่อพี่
เอาจริงเหรอ
ในช่วงนี้มาร่วมตอบคำถามประจำสัปดาห์กันก่อนครับ คำถามคือ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีทาง Facebook ของรายการในสัปดาห์สุดท้ายของเดือน ผู้โชคดีจะได้รับกิฟต์เซ็ตมูลค่า สองพัน บาทจากแลคตาซอย